สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันกับครูหนิงอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความหมายของสีใช่ไหมคะ แล้วก็ ทบทวนเกี่ยวกับสีที่เด็กๆรู้จักใช่ไหมคะ วันนี้หลังจากที่ครูหนิงบอกแล้วว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะเด็กๆจำได้ไหม เกี่ยวกับเรื่องของสีที่อยู่ตามธรรมชาตินะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะเด็กๆจำได้ไหมเมื่อวานครูหนิงพาเด็กๆทำอะไรเอ่ย เราท่องคำคล้องจองเกี่ยวกับสีใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะคะคำคล้องจองเกี่ยวกับสีของเรา เอาเด็กๆพูดตามครูหนิงนะคะ7 วันฉันนั่งนับ อาทิตย์ลับเริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลงเป็นสีเหลืองเรือเรื่องตา วันอังคารสีชมพู ช่างงามหรูดูทีท่า วันพุธสุดโสภา เขียวขจีสีสดใส พฤหัสบดีประสานสีแสดวิไล วันศุกร์ฟ้าอำไพเสาสีม่วงเด่นดวงเอ่ย อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ7 วันฉันนั่งนับ อาทิตย์ลับเริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลงเป็นสีเหลืองเรือเรื่องตา วันอังคารสีชมพู ช่างงามหรูดูทีท่า วันพุธสุดโสภาเขียวขจีสีสดใส พฤหัสบดีประสานสีแสดวิไล วันศุกร์ ฟ้าอำไพเสาสีม่วง เด่นดวงเอ่ยเก่งมากค่ะเด็กๆเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทบทวนว่าสีต่างๆที่เด็กๆรู้จักมีสีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยเรามาดูกันค่ะ อันแรกก็คือ สีขาวนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า white white นะคะ อันต่อมาก็คือสีน้ำตาลนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า brown brown สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ สีดำภาษาอังกฤษเรียกว่า black black นะคะ แล้วก็อันต่อมาสีน้ำเงิน blue blue สีน้ำเงิน นะคะ สีม่วงภาษาอังกฤษเรียกว่า purple purple ค่ะ แล้วก็สีส้มนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า orange orange นะคะ อันต่อมานะคะเด็กๆสีเขียวภาษาอังกฤษเรียกว่า green green นะคะ แล้วก็สีชมพูค่ะเด็กๆภาษาอังกฤษเรียกว่า pink pink สีชมพูนะคะ แล้วก็สีเหลืองภาษาอังกฤษเรียกว่า yellow yellow นะคะ อันนี้ก็คือสีเหลืองนั่นเอง แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ สีแดงภาษาอังกฤษเรียกว่า red red สีแดงนะคะ อันนี้ก็คือสีที่เด็กๆรู้จักนะคะ วันนี้ครูหนิงบอกแล้วว่าเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสีตามธรรมชาตินะคะเราได้สีมาจากอะไรได้บ้างนะคะเรามาดูกันเลย อันแรกนะคะ สีตามธรรมชาติมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีทั้งสีที่ได้จากดอกไม้ ชนิดต่างๆ สีที่ได้จากผลไม้นะคะ สีที่ได้จาก สมุนไพร สีที่ได้จากเปลือกไม้ใบไม้นะคะ สิ่งเหล่านี้ก็คือสีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ในนี้เด็กๆมองเห็นไหมคะเด็กรู้จักอะไรบ้างในนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกอัญชันนะคะ เวลาคั้นน้ำออกมาเราก็จะได้เป็นสีอะไรคะ สีม่วงนะคะ มีฟักทองนะคะ เวลาที่เราเอา มาคั้นมันก็จะได้เป็นสีเหลือง มีได้สีแดงจากบีทรูทนะคะ จาก ลูกหม่อนตัวนี้นะคะ แล้วก็จากฝางนี่ตัวนี้เอาไปอันนะคะ แล้วก็จะมีสีเหลืองได้จากตัวขมิ้นชัน ดอกคำฝอยนะคะ ส่วนสีเขียวนะคะ เราจะได้จากใบเตย ใบย่านางนะคะ อันนี้ก็คือสีต่างๆที่เรา สามารถหาได้ตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะได้ทำแบบไหนถึงจะได้สีเหล่านี้มานะคะ ก็คือ ทำได้โดยเอาสิ่งเหล่านี้ไปคั้นนะคะ ไปตำ หรือว่าเอาไปต้ม นะคะ มันก็จะได้สีออกมานะคะ เด็กๆ ซึ่งสีที่เราได้มาเราสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง เอาไปทำขนม เอาไปทำอาหาร หรือแม้แต่เอาไปใช้ในการนะคะ ย้อมผ้าก็ได้นะคะเด็กๆ ซึ่งสมัยก่อนนะคะจะไม่มีสีที่เกิดจากสารเคมี ชาวบ้านก็จะใช้สีจากที่มีอยู่ตามธรรมชาติเหล่านี้นะคะในการดำรงชีวิตนั่นเอง อันนี้ก็คือสีที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ทีนี้ ครูหนิงมีถ้าเราอยากได้สีนะคะ โทนสีน้ำตาลนะคะ เราก็จะได้จากเปลือกมังคุด ตัวมะขามป้อม แล้วก็ใบโกงกางนั่นเอง ถ้าเหล่านี้ถ้าเรามา คั้นหรือว่าเอามาทำตามกรรมวิธีเราก็จะได้ออกมาเป็นสีโทนสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นสีชมพูสีแดงนะคะ เราก็จะได้จากอะไร จากแก่นฟางนะคะ เหมือนที่คุณหญิงเอาให้ดูแล้วเมื่อกี้ยางข้างนะคะ แล้วก็แก่นประดู่นะคะ แล้วก็อันต่อมานะคะ ถ้าเราอยากได้โทนสีเหลือง สีแดง สีแสดเราก็จะได้จากขมิ้นนะคะ จากแก่นขนุนแล้วก็จากคำแสดนะคะ ทีนี้มาดูอันต่อมา ถ้าเราอยากได้โทนสีเขียว สีเหลืองนะคะ ก็จะได้จากอะไรบ้าง ใบหูกวางนะคะ แล้วก็เปลือกของเพกาหรือว่าลิ้นฟ้านะคะเด็กๆอันนี้มีชื่อเรียกเยอะมากเลยนะคะอันนี้ก็คือนะคะสีที่เราได้มาจากธรรมชาตินะคะโดยเราสามารถใช้ส่วนต่างๆของพืชของต้นไม้ได้หมดเลยตั้งจากผลนะคะจากเปลือกไม้จากใบไม้จากรากได้หมดเลยนะคะเด็กๆอันนี้ก็คือสีตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ ซึ่งเราเอามาทำประโยชน์ทั้งจากทำอาหารหรือว่าใช้ในการย้อมผ้าได้นั่นเองนะคะเด็กๆอันนี้ก็คือสีตามธรรมชาติเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสีที่ เราสร้างขึ้นนะคะเด็กๆวันนี้เรามาดูใบงานของเรานะคะใบงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะเขียนนะคะเขียนตามรอยปะตัวพยัญชนะตัวนี้ เด็กๆจำได้ไหมคะมันคือตัวอะไร เก่งมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือตัว ทอผู้เฒ่านั่นเองใช่ไหมคะอันนี้ก็คือตัวทอผู้เฒ่าให้เด็กๆเขียนตามรอยปะตัวทอผู้เฒ่าให้เรียบร้อยนะคะ ทอผู้เฒ่ามีหัวนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเริ่มต้นจากการขอดหัวเป็นวงกลมก่อนนะคะเด็กๆส่วนในโถตรงนี้ในโหลตรงนี้มีพยัญชนะ เต็มไปหมดเลยแต่นะคะให้เด็กๆนะคะมองหาพยัญชนะตัวทอผู้เฒ่าให้เจอนะคะเมื่อหาเจอแล้วให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกทับตัวทอผู้เฒ่าให้เรียบร้อยนะคะว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้างนะคะอันนี้ก็คือใบงานอันที่หนึ่งของเรา นะคะส่วนใบงานอันที่สองนะคะให้เด็กๆนับนะคะพยัญชนะนับนะคะสิ่งของเครื่องใช้ที่ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะว่า มีอันไหนบ้างที่มันยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะคะอันไหนที่อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ให้เด็กๆนับจำนวนนับได้เท่าไหร่ให้เด็กๆเอามาเขียนใส่ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะเด็กๆมาดูอันแรกเด็กๆรู้จักไหมคะว่าเขาคืออะไร เก่งมากเลยค่ะอันนี้ก็คือแก้วน้ำมีแก้วน้ำอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5มีอยู่ทั้งหมด5ใบนะคะแต่ว่าแตกไป1ใบเพราะฉะนั้นใบนี้ใช้ไม่ได้ เราไม่นับนะคะเราก็จะนับเฉพาะอันที่มันใช้ได้ก็จะมีอยู่1 2 3แล้วก็4มี4อันนะคะเด็กๆก็เติมเลข4ใส่ลงไปในตรงนี้นะคะ แล้วก็อันที่2ขวดน้ำใช่ไหมคะเด็กๆอันที่2ก็คือขวดน้ำเรามานับขวดน้ำดูซิว่าตอนนี้ขวดน้ำเรามีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่1 2 3 4 5 6มีอยู่ทั้งหมด6อันใช่ไหมคะแต่ว่ามีอันที่ใช้ไม่ได้อยู่1อันเพราะฉะนั้นอันนี้เอาออกใช่ไหมคะมีอยู่ทั้งหมด6อันใช้ไม่ได้1อันก็จะเหลือ1 2 3 4 แล้วก็5มีอยู่ทั้งหมด 5 อันเด็กๆก็เขียนเลข 5 ใส่ลงไปในตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เป็นแจกันดอกไม้ใช่ไหมคะตอนนี้มีแจกันดอกไม้อยู่ทั้งหมด 1 2 3 แล้วก็ 4 มีอยู่ทั้งหมด 4 อัน แต่ว่ามันมีอยู่อันนึงที่มันแตกไปใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือใช้ไม่ได้ แล้วก็ตัดออกไปค่ะ มันจะใช้ได้อยู่ 1 2 แล้วก็ 3 แล้วก็เติมเลข 3 ใส่ลงไปตรงนี้นั่นเอง อันนี้ก็คือใบงานของเราวันนี้นะคะเด็กๆ คลิปของครูหนิงวันนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะอะไรนั้น เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ